สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะครับมาดูกับรถแข่งกันบ้างดีกว่านะครับผมเรียกได้ว่ารถยนต์ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะเบื่อเบื่อจำเจแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นใหม่ๆมันก็ไม่ได้ออกกันทุกวันนะเนาะวันนี้เองเนี่ยอยากจะพามาดูรถแข่งรุ่นใหม่ล่าสุดของ Porsche เลยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Porsche เก้าหกสาม นะครับผมหรือว่า Porsche เก้าหกสาม นะครับซึ่งรถคันนี้เองเนี่ยเป็นรถแข่งนะครับไม่ใช่เอามาขับในท้องถนนทั่วไปได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าสาวกเจ้าชายกบเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Porsche เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการทำรถให้ออกมาขับได้ดีมากๆเลยประสบการณ์การขับเนี่ยหลายๆคนที่ผมเคยคุยด้วยมานะก็บอกว่า Porsche เนี่ยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีอาจารย์ผมคนหนึ่งตอนที่ผมเรียนอยู่มหาลัยเขาเป็นอาจารย์ที่เป็นลูกครึ่งอเมริกาเขามีบ้านอยู่อเมริกาแล้วเขาก็บอกเขาเคยไปแรลลี่แล้วก็ได้ไปนั่งรถของคนที่เขารู้จักซึ่งคนที่เขารู้จักมี ไนน์ เอททีน นะครับก็คือ hypercar ของ Porsche ถูกไหมบอกว่าโอ้เกิดมาไม่เคยนั่งรถอะไรที่ดีขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วเขาเองก็มี Cayman เนี่ยมันก็บอกว่าขนาด Cayman เนี่ยรุ่นเริ่มต้นอ่ะมันยังขับได้ขั้นเทพเลยนะครับคือแบบว่าหมายถึงว่าขั้นเทพตรงนี้ไม่ใช่แรงม้าอย่างเดียวนะแต่มันคือการขับขี่อะ feeling สมดุลทุกอย่างบัลลง balance โดยรวมเนี่ย Porsche ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่า Porsche เองอะแบบที่สุดแล้วมันคือที่สุดแต่เนี้ยก็แล้วแต่คนนะครับซึ่งทีนี้เองเนี่ยจากรุ่นธรรมดาที่หลายๆคนนะก็โอ้โหเชยชมกันสุดยอดอยู่แล้วนะครับคราวนี้มาดูเวอร์ชันรถแข่งของเขากันบ้างดีกว่า Porsche เก้าหกสาม เนี่ยมากับขุมพลังไฮบริดที่แรงถึงหกร้อยแปดสิบแรงม้าซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมรถแข่งถึงแรงม้าไม่เป็นพันแรงม้าล่ะก็เรียกได้ว่ารถแข่งเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องมีแรงม้าเยอะอย่างเดียวนะครับคือเวลาเราทำรถแข่งเนี่ยมันมีหลายๆปัจจัยมากๆเลยคืออย่างรถขายเนี่ยแน่นอนแรงม้าเยอะมันอาจจะดูแรงมันอาจจะดูซิ่งแต่พอเป็นรถแข่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแรงม้าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดมันมีหลายๆปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นความสูงที่แบบติดกับพื้นขนาดไหน aerodynamic เป็นยังไงเฮ้ยจะใช้ยางแบบไหนทุกอย่างเนี่ยมันมีการคำนวณมาหมดแล้วนะครับแล้วมันส่งเสริมกันและกันอย่างเรื่องน้ำหนักเองอ่ะมันก็สำคัญไม่แพ้แรงม้าเลยคือหลายๆคนผมคิดว่าดูรถเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่แรงม้าถูกไหมน้ำหนักเองมีผลมากบางรถบางคันเนี่ยเฮ้ยแรงม้าอาจจะไม่เยอะมากแต่น้ำหนักแม่งเบามากเลยรถคันนี้ก็แรงมากๆเร็วมากๆได้เหมือนกันโดย Porsche เก้าหกสาม เองเนี่ยนะครับผมเป็นรถที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการแข่งขันระยะยาวแล้วก็จะเตรียมลงแข่งขันนะครับผมในรายการ เอฟ ไอ เอ World Endurance E Championship และรวมไปถึง ไอ เอ็ม เอส เอ WeatherTech Sport Car Championship ด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้เอามาลงแข่งนะแค่เปิดตัวมาเฉยๆจะเริ่มลงอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยในช่วงเดือนมกราของปีหน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยโดยการแข่งประเภทนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการแข่งที่เรียกได้ว่าแข่งกันยาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีหลายรายการเลยนะครับที่รถคันนี้เนี่ยจะเอาไปลงแข่งนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแข่งระยะยาวแบบมัน สิบสอง ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยแหละคือรถที่รถคันนี้ถูกทำขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่ารถคันนี้เองเนี่ยนะครับดีไซน์สวยมากๆเลยคือเป็นรถแข่งที่ดูมีความใส่ ดี เอ็น เอ Porsche เข้าไปเยอะมากๆอ่ะคือเหมือนแบบ Taycan เวอร์ชันเอามาเป็นรถแข่งนะครับคือถูกไหมไฟนงไฟหน้าอะไรสไตล์ดีไซน์ Porsche อันใหม่เนี่ยคือแบบโคตรเอกลักษณ์แต่บอกไว้เลยว่าจุดเด่นจริงๆที่ผมชอบมากๆของรถคันนี้นะคือ ด้านหลังของรถนะครับ มันเหมือนแบบยานอวกาศจริงๆเลยอะเท่มากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคงต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงตอนมันลงแข่งจริงๆ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะ อันนี้ก็คงจะเป็นแบบเฉพาะหน่อยสำหรับคนที่ชอบดูรถแข่งชอบดูเรื่องของความเร็วแบบสุดๆเลยอะไรแบบนี้ โดยการแข่งพวกนี้เนี่ยที่เราแข่งกันนานๆอย่างนี้เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วก็ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีไงแบบโอ้เราจะได้เห็นว่าแบรนด์นี้เนี่ยมีเทคโนโลยีสุดยอดเลยนะเราแข่งนานๆได้นู่นนี่นั่นได้แชมป์มานู่นนี่นั่นก็เป็นการแข่งขันกันนอกจากนักแข่งแล้วก็เป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีด้วยเหมือนกันนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะลองมาดูลองมาเปิดใจดูกันบ้างผมว่าคิดว่าก็สนุกดีแต่ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูขนาดที่ว่าแบบโหยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเราก็ดูเป็นไฮไลท์อะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ติดตามทุกรายการ เอฟ วัน เองอย่างเงี้ยก็พอจะรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้รู้เยอะอะไรถ้าใครมีความรู้เยอะกว่านี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ก็แล้วกันนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็นำรถรุ่นนี้มาให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับเพิ่งเปิดตัวไปในงาน Goodwood Festival of Speed ที่เพิ่งผ่านมาก็เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดจริงๆรถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Drive World นะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีเรื่องราวข่าวสารยานยนต์อะไรที่น่าสนใจอีกเนี่ยเราจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ